ค่ะกราบสวัสดีนะคะท่านประธานในพิธีค่ะและยินดีต้อนรับนะคะ ท่านประธานในพิธีของเรานะคะท่านชากร มายสูงนะคะปลัดเทศบาลนะคะคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการผู้อำนวยการสถานศึกษาแขกผู้มีเกียรติและนักเรียนทุกคนนะคะ
เราสองคนนะครับก็ขออนุญาตนะครับ ปฏิบัติหน้าที่พิธีกรในงานวันเด็กแห่งชาติ โดยเทศบาลนครนครศรีธรรมราชในวันนี้ครับ
กระผม ต้องขอขอบคุณ คณะกรรมการจัดงานและเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ที่ช่วยกันดำเนินงาน ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และขอขอบคุณทุกท่านไม่ว่าจะเป็นคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลพนักงานเทศบาล ส่วนราชการและสถานศึกษา ตลอดถึงบริษัทห้างร้านพี่น้องประชาชน ชาวนครศรีธรรมราชที่ได้ความร่วมมือและสนับสนุน การจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 ในวันนี้
หนึ่ง สอง สาม เสียงกรี๊ดดังๆอีกครั้งค่ะ รางวัล2ชิ้นค่ะเลือกมาเลยนะคะ
ขอรางวัลพิเศษ2ชิ้นนะครับ
รางวัลพิเศษ2ชิ้นนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้โชคดีค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับ สอง
ที่ส่งรางวัลนะคะ
มีหลักฐานได้ไหมคะ
เรือเลยมาเลยนะครับ ที่เดินไปเดินมาอยู่นะครับ มาเชิญลงทะเบียนเพื่อนั่งเรือนะครับ
ไม่ต้องมาทักมาทายรายงานฉันไม่ต้องบอกกันวันนี้เธออยู่ไหนจะไม่ถามเลยว่าจะอยู่กับใคร จะบอกหัวใจและก็พร้อมจะรอไป
พอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงให้คอยดูแลอยู่ไม่ไกล กอดความรักเอาไว้ในหัวใจ